โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TCV Gaming กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันที่เว็บ VIP Store Shop นะครับทุกคน เดี๋ยว วันนี้เราจะมาแจกโค้ดกันนะครับทุกคน ก็ ไม่รีรอกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็ให้ทุกคนเข้าไปที่เติมโค้ดกันเลยนะครับ โอเคนะผมแล้วก็ให้ทุกคนกรอกรหัสโค้ดตามผมเลย ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นรหัสนี้เลยนะครับ VIP FT AG นะ กดตรวจสอบการทำรายการไปได้เลยนะครับทุกคนโอเคนะผมการแรกก็สำเร็จนะครับทุกคน โอเคนะผมก็เข้าแล้วนะครับผมสำหรับโค้ดฟรีของเรานะผมถ้าใคร ไม่ทันก็ ต้องรอคลิปหน้านะทุกคนก็กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้จะได้ทันนะผมสำหรับใครที่ไม่ทัน ก็ ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับทุกคนก็ รอติดตามให้ทันแล้วกันนะครับผมก็ใครที่สนใจดีนะผมก็มีให้เลือกประมาณนี้เลยนะผมสนใจดีไหนก็ลองไปซื้อไปจัดกันดูได้นะผมก็ มีราคาบอกอยู่ด้านล่างนะผมก็เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ลองดูได้นะผมก็ราคาบางอันก็จะไม่เหมือนกันนะครับทุกคน หรือว่า จะเป็นเกมสุ่มเพชรนะครับผมก็ลองไปซื้อไปจัดกันดูได้นะครับสุ่มครั้งละ39เครดิตเท่านั้นเองนะครับทุกคน ส่วนการเติมเงินก็สามารถเติมได้ตามช่องทางนี้เลย ส่วนคนที่ เติมไม่เป็นก็จะมีคลิปวิดีโอสอนเติมเงินอยู่ทางด้านล่างนะครับ ทุกคนก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ถ้าใครที่สนใจ ID นะผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์เช่นเคยนะครับทุกคนก็เป็น ลิงก์เข้าเว็บนะครับทุกคน ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องผมด้วยนั่นเองนะครับทุกคนส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวลานะครับทุกคนบ๊ายบายครับ